จะจ่ายไม่หมดนะ เอ้า ดังนั้นท่านทั้งหลายใครปรารถนาจะได้ที่ดินเป็นของตนเอง หรือจะได้ซื้อธรณีสงฆ์ไว้อย่างในพื้นแห่งธรณีสงฆ์ก็เรียนเชิญเจริญพร คุณโยมฟังไว้นะโยมนะ การได้เป็นเจ้าภาพซื้อที่ดิน
เนี่ยนะพระบาทแล้วไปดู
ให้เป็นธรณีสงฆ์นั้นจะกี่ภพกี่ชาติก็แล้วแต่
ท้าวเวสสุวรรณนะ
ตราบใดถ้าโลกผืนปฐพีนี้ยังไม่แตกสลายทลายไป เมื่อนั้นท่านก็ยังเป็นผู้ที่ใจบุญสุนทรทานได้ถวายแล้วซึ่งธรณีสงฆ์แก่พระภิกษุสงฆ์ คุณโยมทั้งหลายคงจะเคยได้ยิน การจะปลูกบ้านสร้างบ้านจะต้องทำการถอนก่อน เอ้า จะทำอะไรตรงไหนตรงไหนต้องถอนก่อน การทำอุโบสถนะก็ต้องถอนก่อน ทำไมถึงถอน ก็เพราะว่ามันเป็นที่ธรณีสงฆ์ในอดีตชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอ้า เป็นที่อุโบสถที่เขาจะได้นิมิตไว้หรือไม่ก็ไม่รู้ เราจึงจะต้องทำการถอนนะ เมื่อทำการถอนเสร็จแล้วก็ดำเนินการในการก่อสร้าง ดังนั้นท่านสาธุชนใครที่ยังไม่ได้ซื้อที่ดิน บางคนบางท่านชีวิตทั้งชีวิตเก็บเงินเก็บทองยังไม่ได้เลย เอาจะมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลังก็ลำบาก แสนจะลำบาก เอาคุณโยมเอ้ย บางคนก็มีที่ดินเป็นของตนเองแล้ว เขาเรียกว่ามีความสุขแล้ว ที่ดินของฉันมากมายหลายโลหลายไร่ คุณโยมเอ๋ยนะ อย่าเป็นบุคคลที่กินของเก่า คำนี้อาตมาชอบมากเลย อย่าเป็นบุคคลผู้กินของเก่าเหมือนดังนางวิสาขา มหาอุบาสิกาได้บอกกับพ่อสามีของตนเองนะ พ่อเป็นบุคคลที่กินของเก่านะ พ่อสามีก็โมโหเลยทีนี้ เอ้า มาหาว่าฉันกินของเก่าของเน่าของเสียของค้างคืนได้ไง นางวิสาขามหาอุบาสิกาก็บอกว่ากินบุญเก่าที่ได้เคยสร้างสมเอาไว้ในอดีตนะ กินบุญเก่า ดังนั้นญาติโยมสาธุชนเอ๋ย ต่อให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีมีเงินตรา ชาตินี้เรามีความสุขสมปรารถนาดังตั้งใจ แต่ชาติหน้าถัดไปนั้นจะเวรกรรมใดๆก็ตามที เขาเรียกว่าอัตถกรรมวิวัตเตนะ เพราะเหตุแห่งการหมุนเวียนแห่งกรรม ถ้าเรานั้นได้ทำกรรมอันใดไว้จะดีก็ตามชั่วก็ตาม มันก็ต้องไปเป็นลำดับแห่งกรรมนั้นๆ แต่ถ้าเกิดคุณโยมทำความดีอย่างต่อเนื่อง ทำดีอย่างต่อเนื่อง ทำดีอย่างไม่ขาดสาย บุญกุศลก็จะอุดหนุนอุปถัมภ์ค้ำชู ให้คุณโยมนั้นมีความสุขไม่ขาดสายเช่นเดียวกัน เอาคุณโยมไปปิดทองกันแล้วลงมาทางด้านล่างกันด้วยนะจ๊ะ ปิดทองลูกนิมิตเอก คุณโยมเข้าทางด้านหน้าเลยจ้ะ ปิดทองลูกนิมิตเอกทางด้านหน้าเลยนะโยมนะ เข้ามาปิดทองเลยจ้ะ ลูกนิ